ได้แค่นี้ อืม ผัก อืม อร่อยมาก อืม ผักตามอร่อยมาก กินผัก เพื่อจะอร่อย
どうぞ。
อุ๊ย อืม
น้องขอมานะครับผมให้กินสปาเกตตี้คาโบ นาร่านะครับผมมีแต่แบบนี้นะครับน้องๆจัดไป เปิดเลย หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับน้องๆ
อืมหอม
โอเคกินเลย
คลุกให้เข้ากัน รสชาตินะคะละมุนลิ้นแล้วก็ซอสอร่อยดีค่ะ
โอเคครับผม
อร่อยมากเลยค่ะ
มีน้องๆขอมานะครับผมให้กินเค้กช็อกโกแลตนะครับผมนี่นะครับเค้กช็อกโกแลตอันละยี่สิบเก้าบาทนะครับผมจากเซเว่น แกะเลย
แกะเลย
หน้าตามันก็เป็นนี้นะครับน้องๆเค้กช็อกโกแลตเยิ้มๆจัดไป
อืมอร่อย อืม
น้องๆขอมานะครับผมให้กินเบอร์เกอร์กุ้งชีสนะแต่หาแล้วมันไม่มีนะเดี๋ยวเอาเบอร์เกอร์กุ้งอันนี้ไปแทนละกันเนาะ นี่นะครับผมหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับน้องๆอ้าวกินเลย
โอ้ยมีชีสด้วย แล้วก็กินแล้ว อืม อืม
ดูข้างในหน่อย
มีกุ้งด้วย
นี่โอเคเลย
อืม
น้องๆขอมานะครับผมให้กินเอ่อแฮมเบอร์เกอร์ไก่ spicy นะครับผมนี่นะครับน้องๆแฮมเบอร์เกอร์ไก่ spicy จัดไป นี่นะครับน้องๆข้างในมันนะครับผมไก่น่ากินมากๆเลยโอเค นะครับน้องๆพุดดิ้งสตรอเบอรี่นะครับผม แกะเลย มีน้องๆขอมานะครับผมให้กินมากะลองนะลุงหาได้อย่างนี้นะน้องๆมินิมากะลองคะรส แกะเลย
อืมอร่อย
นี่หลากสีนะครับน้องๆ มีหลายสีเลย โอเค
รสชาตินะคะ อร่อย
อร่อยหอมนะครับผมหอม มีน้องขอมานะครับผมให้กินแฮมนะครับผมนี่แฮม มันมีอย่างนี้นะครับเนาะอันข้างล่างกับข้างบนนะครับผมอันนี้เดี๋ยวอันนี้จัดอันนี้ไปแล้วกันนะครับ กินเลย มาให้กล้องดูหน่อยนี่เป็นไงน้องๆนี่แฮมชีส
รสชาตินะคะ หอมชีสนะคะ อร่อยมาก
แป้งนุ่มด้วย
แป้งนุ่ม
อ้าม
อืม